ค่ะอาจารย์เสร็จแล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้ก็เลยกำลังพูดความแตกต่างว่าระหว่างลูกจ้างกับ outsource เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงทำไมถึงยื่นภ.ง.ด.1ทำไมถึงยื่นภ.ง.ด.3
อืม
ค่ะ
สรุปแล้วคำตอบก็คือเอาถามเลยแล้วกัน ผมคุณรู้ไหมผมจะถามใคร
<laughs> ไม่รู้อาจารย์
มี
อ๋อโดมแน่เลย
โดม คุณในฐานะฟังใกล้ชิดมากเลยคุณตอบดิว่า
ครับ
เอาซอร์สนี่คือจ้างเขามาทำงานไม่ได้มาทำงานเช้ากับเย็นใช่ไหมทำตามความสำเร็จของงาน
ใช่ครับผม
เอาซอร์สเนี่ยคุณตอบหน่อยสิว่าเอาซอร์สนี่ถือเป็นเงินได้40วงเล็บอะไร
40วงเล็บ2ครับ
40วงเล็บ2แล้วเมื่อเป็น40วงเล็บ2นี่มันควรจะต้องยื่นภ.ง.ด.1หรือภ.ง.ด.3
ภ.ง.ด.1ครับอาจารย์ภ.ง.ด.1
ภ.ง.ด.1นะเอามีคนยกมือ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
<laughs> ต้องยื่นภ.ง.ด.1
ครับ
แต่ว่ามันยุ่งยากยังไงมันถึงต้องไปยื่นภ.ง.ด.3
คือบางคนไม่อยากโดนหักครับอาจารย์
บางคนไม่อยากโดนหัก
ไม่อยากโดนหัก5% ไม่มีประกันสังคมครับอาจารย์
5% เลยเหรอ อาจารย์เจี๊ยบอ๋อไม่อยากโดนประกันสังคมที่ 5%
คือมันเมื่อกี้ค่ะกำลังพูดน้องอาจจะยังสับสนอยู่นะคะระหว่าง
เขาจะสับสนได้ไงเขายืนอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย
ก็ยังพูดไม่จบเลยค่ะอาจารย์
อ๋อยังพูดไม่จบ
คือกำลังอธิบายเรื่องของว่า บางครั้งเนี่ยในทางปฏิบัติเราอาจจะเจอเอกสารที่แบบว่า จริงๆแล้วเขาไม่ใช่เอาซอร์สนะเขาคือพนักงานลูกจ้างประจำนี่แหละแล้วบางคนนะคะมีปัญหาส่วนตัวเช่นมีหนี้เสียเครดิตบูโรมีกยศทวงหนี้
อืมอืม
แบบนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดเขาเข้าสู่ระบบประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะโดนเจ้าหนี้ตามทวงหนี้เขา
อืม
แต่เขาก็อยากจะทำงานนะหรือใดๆคือเอาง่ายๆค่ะว่าทำไม่ถูกต้องนั่นแหละ
อืม
เขาก็เลยมาขอยื่นเป็น ภาษีหักหน้าที่จ่าย 3% แทนละกัน
3%โดยยื่นภ.ง.ด.
ภ.ง.ด.3ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ภ.ง.ด.1
ไม่ใช่ภ.ง.ด.1เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทไปยื่นเป็นภ.ง.ด.1ปุ๊บนะคะมันก็จะไปโผล่อยู่ในแบบภ.ง.ด.1กด้วยนะคะแล้วภ.ง.ด.1กับ1กเนี่ยสุดท้ายเราจะไปกระทบกับแบบของประกันสังคมก็คือกท20ปีละครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อประกันสังคมเขาตรวจสอบเนี่ยเขาก็พบอยู่ดีว่าเฮ้ยอันนี้คือลูกจ้างแบบนี้ค่ะอาจารย์มันก็เป็นการทำผิดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทั้งแบบบริษัทด้วยแล้วก็ทั้งลูกจ้างด้วยกำลังจะยกตัวอย่างให้กับเด็กฝึกงานของเราได้เห็นภาพว่าเอาซอร์ส กับอะไรนะ
ลูกจ้างประจำ
ลูกจ้างประจำแต่เป็นลูกจ้างแบบหนีประกันสังคมเนาะ
อืม
มันแตกต่างกันยังไงแล้วเราจะต้องจับเอกสารยังไงถึงจะรู้ว่าเขาทำผิดอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แนะนำให้เขาปฏิบัติ
อืม ทำให้ถูก
ปฏิบัติให้ถูกกฎหมายค่ะ
เราไม่ได้ทำให้ผิดนะเราจะต้องรู้ว่าเขาทำผิดเขาทำยังไงเราจะได้จับเขามาทำให้ถูกให้ได้
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค